สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวนุ่นพาลุย คนเยอะมากทุกคน วันนี้เราก็จะมาลุยที่เขายายเที่ยงนะคะ เห็นแต่ในรีวิววันนี้เพิ่งมาครั้งแรก เราจอดตรงนี้ไหมพี่วุฒิ
เอาขาขึ้นมา
จอดตรงนี้
ถึงจอดที่พักหนึ่ง
นี่จอดตรงนี้แหละมันโล่งเราไม่มีคนเข้ากระไดไทย
อันนี้ไงผา
ก็นี่ไงที่เรามา
ตรงนี้ยิ่งสูงกว่าอีก
ดู บรรยากาศดีมากนะคะทุกคน อุ้ยลมเย็นมาก ดู อันนี้เป็นบรรยากาศนะคะทุกคน อุ้ยพี่วุฒิตรงนี้สวยมาก
จำไว้
หนึ่ง สอง สวยมากทุกคนดูบรรยากาศสิ โอ้โห
ไปไหว้พระปะ
มุมตรงนี้ก็คือแบบ
ไปก็เด้อ
สวยมาก เดี๋ยวพี่วุฒิ
ขับรอบได้เลย
บรรยากาศดีมากนะคะ สาวถ่ายรูปเรื่อง
ถ่ายรูปก่อน
บอถ่ายคลิปแล้วก็
ถ่ายแล้วคลิปอ่ะนะ
ถ่าย
ถ่ายแล้วกดถ่ายแล้วคลิปอ่ะ <laughs> ครับ อ่ะหนึ่ง สอง ได้แล้วหนึ่งรูป เอาอีกไหม ไป ปั่นไป เนี่ย นู่นนู่นเนี่ยได้สองคันนะปั่นอย่างเงี้ย อู้โคตรสวยเลยตรงเนี้ย
ถ่ายรูปให้หน่อยหยุดถ่ายคลิปก่อน เดี๋ยวเราจะไปไหว้พระกันนะคะทุกคน นี่ ดูบรรยากาศ บรรยากาศดีมาก ฝั่งนี้ก็แบบวิวแบบสวยมากดู พี่วุฒิมานั่งตรงนี้ด้วยกัน เขายายเที่ยง แบบถ้ามาแนะนำให้มาช่วงแบบ4 โมง 5 โมงนะคะทุกคนแบบลมเย็นมาก เดี๋ยว
ตามมาทำไมพี่ดำจังวะ
ตั้งกล้องหน้าไง
แต่ต่อยพี่ทั้งรูปทั้งวิดีโอเลย
วันนี้เราก็จะมาไหว้พระนะคะ
ทางกลับบ้านเราอยู่ไหนอะ
ถ่ายรูปให้หน่อย
มีรอยเท้าเข้าไปข้างใน
แสงดีมาก แล้วก็ถ่ายคลิปถ่ายวิดีโอก็เตรียมสูตรเลยนะคะ โอ้โห ขอบตาดำมากทุกคน <laughs> ทำไมกล้องไอโฟนกล้องหน้าแบบ สุดยอดมาก เห็นขอบตาได้แบบสุดยอดจริงๆนะคะ ให้หนูปั่นให้ไหม
อ่ะลองดู
เรากลัวมืดค่ำเดี๋ยวเราก็จะกลับบ้านกันนะคะทุกคน มีกังหันลมอยู่ทางนู้นด้วย พี่วุฒิเขาลงไปถ่ายคลิปไปถ่ายรูปกันตรงนู้นน่ะ ลงไปไหม หนูอยากถ่ายอ่ะ เราจะเอาจักรยานไปคืนนะคะ โอ้ บรรยากาศดีมาก ดู <laughs> ยิ้มยิ้มยิ้ม ไปจ้า ไป อันนี้เราก็เอาจักรยานมาคืนเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน ใครที่อยากมาท่องเที่ยวนะคะนี่ ฝั่งนี้จะเป็นจุดจำหน่ายตั๋วจักรยานนะคะ แบบที่นุ่นปั่นก็คือชั่วโมงละ40 ถ้าแบบ2คนปั่นก็คือ 80 บาท ตรงนี้ก็ใครจะไปพายายเที่ยงก็มาซื้อตั๋วตรงนี้ได้นะคะ
เอาไปซ่อมตู้แต่เอาไม้พร้อม โอ้ยไม้อยู่หลังเขา
กลับบ้านเรานะคะ ทุกคน นี่มีร้านกับข้าวร้านอาหารด้วยนะคะ ใครอยากมาเที่ยวก็มาได้เด้อสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายค่ะ เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ